สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนทุกท่านครับ คลิปนี้มา อัปเดตอาการถุงท้องครับ ที่เต้านมอักเสบครับ เต้านมมัน บวมครับ ผ่านไป สัก สี่ห้าวันครับ หลังจากฉีดยาไปครับ หายละ ลูกกินนมได้ปกติดีครับ หายตั้งแต่เมื่อตะวาครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิป ยาที่ผมใจก็จะมี หนึ่งเพนไดสเต็ปครับ สองบูตาซิลครับ บูตาซิลมันปลอดภัยครับ งัวต้อง งัวมาน งัวลูกน้อย งัว น้อยควายน้อย มันปลอดภัยครับ นอนอย่างนี้นี่ กินนมอิ่มครับ นอนสบายเลย คอกควายก็จะ สะอาดสะอ้านครับ เพราะว่ามันจะขี้อยู่ตีหนึ่ง ขี้เหนียวอยู่ตีหนึ่ง จะบอกขี้สเปซสปายอย่างงัว ควายก็จะตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าแพงโกลา เสริมให้ตึงวันครับช่วงนี้ ฝนมันลงมันตกมัน หญ้าในแปลงมัน ยาวเร็วครับ ตัดแค่ห้านาทีสิบนาทีนี่ ได้เป็นสองรถเข็นหมดแล้วครับ แม่หนุนก็ต้องใหญ่กันนะทุก ลูกก็ดิ้นอยู่ ปกติดี ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องกินนักๆครับ สะสมเนื้อไว้ เปลี่ยนเป็นน้ำนมให้ลูกมันนะ ใหญ่ขนาดครับ ลูกตัวนี้ น่าจะใหญ่กว่าสองตัวนี้แน่นอนครับ ถุงท้องก็ให้ลูกกินนม มาตลอดครับ ช่วงที่เต้านมอักเสบ หลังจากฉีดยาไป สักสองวันครับเต้านมก็เริ่มเริ่มเป็นปกติ พอเข้าวันที่สามที่สี่ น้ำนมมันก็ออกมา เต้านมก็ผลิตน้ำนมปกติดีครับลูกก็ได้กินนม ถ้าถึงแม่ถึงลูกสุขภาพดีนี่พอเข้าในคอก หลังจากออกไปเลี้ยงมา ลงน้ำเสร็จเข้ามาในคอกมันจะกินนมละ จะขอแม่มันกินนมอย่างเดียวเลย อ้วนขนาดครับลูกมัน อ้วนสมบูรณ์ เดี๋ยวต้องไปซื้อยาถ่ายมา กอกครับกอกยาถ่ายก่อนมันเริ่มกินหญ้าละกินหญ้าจริงจังแล้วครับช่วงนี้ กินเหมือนควายตัวใหญ่ละ ปัญหาช่วงนี้ก็คือมันจะมีแมงงุนครับในคอกควาย เนื่องจากมันไม่ได้กางมุ้งครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ครับ ต้องกางมุ้งอยู่ เพราะว่า โรคระบาดก็น่ากลัวอยู่ครับ เมื่อคืนก็จะสุมไฟไว้ แล้วก็จุดยากันยุง แม่หนุนก็จะลุกยากนอนยากครับ เก็บปุ่มใหญ่ครับลูก อย่างที่ผมเคยบอกครับต้องมันสังเกต ถึงควายน้อยควายใหญ่ ควายแม่มาน งัวแม่มาน งัวลูกน้อย อย่างงัวควายที่กำลังให้นมลูก วันสองวันแรกถ้าเป็นไปได้เอาน้ำอุ่นครับ ล้างเต้านมเช็ดล้างเต้านม นะลุกละเดี๋ยวผมจะให้ดูเต้านมมัน วันก่อนมันจะแข็งหมดเลยนะ นี่ครับ เต้านมเป็นปกติละ นมเหี่ยวหมดละ ลูกมันดูดดีครับลูกมันกินดี ควายมันจะขางเต้านมครับ <laughs> แต่แม่หนุนบ่เนี้ยนะ แต่แม่หนุนบ่ขางครับ แต่ถุงทองเนี่ยจะขาง แม่หนุนนี่ยุบได้ปกติดีครับ เดี๋ยวจะยุบเพื่อพอ ถุงทองนี่บ่ได้ครับ แม่หนุนเต้านมยังบ่ใหญ่นะครับ เต้านมยังน้อยอยู่อันนี้เป็นควายที่เคยมีลูกมาแล้วนะ ต้องตอนนี้น่าจะอยู่ที่ สอง น่าจะหกเจ็ดเดือนครับนี่ ไม่ค่อยหัน มันย้อนแสงครับ ฝั่งนี้ อ่า นี่ครับ แป้งนมหรือว่าเต้านมเนี่ยน้อยเดียวอยู่ งัวควายที่เคยมีลูกมาแล้ว มันจะพอเต้านมยากครับตอนที่เต้าอ่อนๆนะ มันจะบ่เหมือน ควายสาว งัวสาว ที่เต้านมมันจะเริ่มลงตั้งแต่ห้าหกเดือนละ อันนี้ บอกไว้ครับเพื่อ ท่านใดที่บ่ฮู้ การไปพอการจะเลือกงัวควายที่มันต้อง เข้าคอกนี่มันก็จะ ลำบากหน่อยครับ ถ้าเป็นงัวควายที่เคยมีลูกมาแล้ว <coughs> เหมือนแสนดีครับ แสนดีนี่ผสมไปมกรากุมภามีนาเมษาประมาณสามเดือน เต้านมยังบ่มีการเปลี่ยนแปลงเลย สามเดือนละ เต้านมยัง น้อยอยู่ยังเฉยๆอยู่ ยังบอกอ้วนอย่างเตือเลย เต้านมยังไม่ย้อนเลย แต่ถ้าเป็นงัวสาวนี่มันจะเริ่ม เริ่มใหญ่ละ เรื่องน้ำนมก็เหมือนกันครับ ที่บอกว่า งัวเวลาต้องน้ำนมจะเหนียวข้น อันนี้มันก็บอกเสมอไปครับ เพราะว่าผมเคยบีบดูแสนดีละ ขนาดใกล้จะคลอด ใกล้จะเกิดละ น้ำนมก็ยังบ่เหนียวเลย น้ำนมก็เป็นเหมือนงัวสาวทั่วไปบีบออกมามันก็ปุ่งเป็นน้ำเร็วๆ อันนี้วัดบ่ได้ครับ บอกไว้เลย ขนาดหมอล่วงเข้าไปบอกว่า แม่มั่งเนี่ย ต้องก่อนจะผสมแล้ว ก็ยัง <laughs> ก็ยังมันแน่เลยครับขนาดมือหมอนะ เออ อันนี้ผมบอกไว้เลย <laughs> บอกไว้เลยครับมัน มันต้องใจความ เชี่ยวชาญด้วยการ คลุกคลีกับมัน เนาะมันถึงจะ ถึงจะหู้ครับ ถึงจะดูออก โดยที่ เขาจะไปโดนคนอื่นจุครับ ต้องใจประสบการณ์ โดยตรงเลยครับ ถ้ามีงัวก็ ฮักงัวชอบงัวไปทางงัวก็ศึกษาเรื่องงัวครับไปยุบไปกำมัน ฮักควายก็ ไปทางควายครับ นี่มีโครงการว่า หน้าฝนปีนี้ครับ หน้าฝนปีนี้นี่ จะฝึกให้กั้มไถนาครับ <laughs> เตรียม แอกเตรียม ไถครับ ไถนี่เป็นของเก่าครับของเก่ารุ่น รุ่นป้าอุ้ยบ่ละครับ ป้าอุ้ยผมบ่ละ โอ้โหจะมูหรือจ้าครับเดี๋ยวจะลองดู แต่ตอนนี้มันตัวใหญ่แล้วครับ ใหญ่ขนาดครับตอนนี้ ลากไถได้สบาย ถ้าฝึกไอ้กั้มได้ก็วันหน้าก็จะฝึกไอ้นี่ แล้วก็จะเก็บสองตัวนี้เป็นกูล่อครับ จะเอาลากล่อครับ ลากล่อควาย แต่ล่อควายผมมีนะครับเดี๋ยวต้อง ถ้าแปลงคนเดียวได้เนี่ยมันจะสุดยอดเลยเนาะ <laughs> ล่อควายนี่ แม่นุ่นจะนอนแล้วครับ ขยับ ก่อนจะนอนก็จะเคาะขี้ฝุ่นครับ ถมดินไว้ให้ครับนี่ กลัวฝนตกแล้วหน้ามันจะห้องเข้ามา กลับกลายเป็นหมอก เอามาให้มันเคาะเล่นครับ เคาะขี้ฝุ่นออกหมดปุ่นไปกองกันอยู่นอกปุ่นครับ จะนอนละ ลุกยากนอนยากครับ กว่าจะนอนได้ <laughs> ตั้งหนังฟือ ลำบากครับนอนลำบาก ตีมัดไว้ในคอกนี่เพราะว่าถ้าผมมัดนี่มันจะ ไปเบียดเบียนควายน้อยครับกับถุงทอง เหลือแฮมครับประมาณสัก สามสี่เดือนครับ แม่นนก็ จะมีกำหนดคลอดละ เอาไว้ ถึงวันเกิด ควายน้อยนี่ จะมาดูว่าไอ้ลูกเก้าเจริญนี่มันจะตัวใหญ่กว่า แล้วก็จะดู พัฒนาการของลูก เก้าเจริญตัว ผมมาผสมกับควายตั้งเหนือแล้วจะเป็นจะได้ครับ ลองดูครับลองโห ส่วนใครที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ต้องทำใจครับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ มันจะมาเยือนแน่นอนครับ จะจ้าหรือเร็วตอน ทางที่ดีก็ป้องกันไว้ก่อนครับ อันไหนที่ป้องกันได้ก็ป้องกันครับ อันไหนที่รักษาได้ก็รักษาถ้าเกินจาก ความสามารถผมก็ปึงหมอหมดครับ ที่สุดแล้วก็ต้อง ปรึกษาหมอครับ หมอมันก็จะไปปรึกษาคนที่เป็นหู้ต่อถ้า เขาบ่ฮู้ ก็จะเป็นจะเอี้ยครับ โอเคครับ ไปป้ากันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็จะบอกว่าถุงทอง หายแล้วครับจากอาการเต้านมอักเสบ เต้านมบวม ให้นมลูกได้ตามปกติครับ ถุงเงินก็ กินนมได้ทุกวัน ป้ากันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ที่ชมกันได้ตามสบายครับขอบคุณและสวัสดีครับ